สวัสดีครับ วันนี้พามาชม หกหกสี่ศูนย์ ครับ คันหน้าคาราโร่ครับ ติดตั้งเทอร์โบครับ ติดตั้งคันติดตั้งเทอร์โบ คันนี้ลูกค้า จบตามสภาพนะครับ แต่ว่า ให้เก็บสี ชุดฝาครอบใหม่ ฟิตเครื่องให้ใหม่นะครับ เช็คคันหน้าให้ใหม่ เช็คฝาให้ใหม่ ครับ ก็ ราคาก็อาจจะไม่เต็มเหมือนที่ขายอยู่ปกตินะครับ ก็จะถูกลงกว่า หน่อยครับ ถูกพอพอพอสมควรครับ เพราะว่า <coughs> ตัวรถไม่ได้ทำสีนะครับ เดี๋ยวเก็บรายละเอียดให้นิดหน่อยก็ เสร็จแล้วครับ คันนี้ก็ยางตามสภาพครับ สภาพก็ถือว่าโอเคครับยาง เราใส่ให้สภาพที่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ สภาพยาง ทั้งหน้าหลังทั้งหน้าทั้งหน้าทั้งหลังครับ สภาพ ถือว่าดอกเหลือเยอะอยู่ครับ เผื่อเป็นทางเลือกลูกค้าครับ ไม่อยากได้ราคาสูง แต่ได้รถที่ระบบ เช็คเรียบร้อยแล้วเหมือนกันก็ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ให้ลูกค้าได้ ตัดสินใจ ยางตามสภาพไป สภาพพอได้ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ก็ถือว่าใช้ได้อีกนานครับ <coughs> ดอกเหลือประมาณนิ้วกว่าครับ เช็คคานหน้าให้เช็คฟิตเครื่องให้ใหม่นะครับ เครื่องก็ฟิตเต็มร้อยเหมือนกันครับ เช็ค ช่วงเกียร์ช่วงท้ายฝาท้ายให้ครับ เปลี่ยนซีลเช็คเปลี่ยนของเหลวให้ครับ ทำสีชุดบนให้ครับ ตัวรถตัวรถเดี๋ยวจะสาดสาดอ่าเป็นสีสีเทาให้นะครับ เพราะว่าลูกค้า ราคานี้เราไม่ได้ทำสีตัวรถให้นะครับ เราเอาสีเดิมๆแต่เก็บชุดบนให้ครับ เก็บชุดบนให้ครับ ชุดอ่าหลังบังโคลนหลังคาเปลี่ยนให้ใหม่ครับ ยางก็เหลือเยอะครับยาง ยางก็เหลือประมาณนิ้วกว่าครับ เป็นของโอตานินะครับ ชุดคาน ติดตั้งเทอร์โบพร้อมกรองแห้งเรียบร้อยครับ เทอร์โบทางร้านก็ติดตั้งเองเรียบร้อยครับลูกค้าสั่งเพิ่มได้ครับ ก็สภาพนี้ก็พร้อมใช้งานเหมือนกันครับ ก็ประหยัดลงอีกครับ ประหยัดพอสมควรครับ ลูกค้าที่งบไม่ถึงแต่ราคาที่เราตั้งไว้ขายปกติตัวนั้นก็เช็คเต็มร้อยก็อยู่ แปดแสนห้าหมื่น ครับ ถ้าเป็นตัวนี้ก็ลงมาอีก อีกหลักแสนครับ ลงมาอีกหลายหลายตังค์อยู่ครับ ก็ เป็นตัวเลือกให้ลูกค้าครับได้ตัดสินใจ อ่าระบบไฟเราก็เดินให้ใหม่นะครับ ก็เหมือนเหมือนไม่ต่างกับรถเช็คเต็มร้อยเลยครับเพราะว่า เช็คให้ใหม่หมดทั้งคันเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้ทำสีเฉย ครับทำแต่ตัวข้างบน ตัวรถสีเดิมๆครับ สีเราก็ทำให้อย่างดีเหมือนเดิมครับทำให้มาตรฐานเรา มีเวทให้เรียบร้อยครับข้างละสองตัว ชุดคานหน้าก็เช็คเปลี่ยนซีลเปลี่ยนเฟืองให้เรียบร้อยครับ เฟืองทดลูกปืนเม็ดลูกปืนต่างๆก็ เช็คให้ทุกอย่างครับ ทำบูทตุ๊กตาให้ใหม่ครับเปลี่ยนซีลกระบอกซีล ล้อตัวใหญ่ตัวเล็กซีลในดุมนะครับ เปลี่ยนใหม่หมดครับ ก็ลูกค้าท่านใดสนใจส สเปคประมาณนี้ไม่ต้องทำสีตัวรถอ่า เช็ค เครื่องเช็คคานหน้าเช็คระบบไฮให้ เช็คเปลี่ยนถ่ายทองเหลวเช็คซีลให้ระบบรั่วซึมให้ ก็ราคาก็จะเบาลงหน่อยครับยางก็ตามสภาพไป หรือจะเอายางใหม่ก็ว่ากันไปครับตัวรถไม่ต้องทำสีอ่าหรือเก็บสีให้อ่า พอดูได้ก็โอเคครับก็ก็ถือว่า พอดูได้ก็เก็บให้ได้ครับราคาก็จะประหยัดลง อ่า สเปคนี้ก็มีอีกคันหนึ่งครับที่ลงรีวิวไว้ก็กำลังเช็คระบบทั้งคันถ้าเป็นตัวแบบนี้ เช็คระบบทั้งคันหรือใหม่ทั้งคันเนี่ยก็อยู่ อ่าราคาเต็มนะครับยางใหม่สี่เส้นก็อยู่แปดแสนกว่าถ้าเป็นอย่างนี้ก็อยู่ ประมาณเจ็ดแสนต้นๆครับ ครับต่างกันประมาณแสนแสนแสนบวกลบครับประมาณ แสนต้นๆเลยที่ต่างกันนะส่วนส่วนต่างที่ว่า ประหยัดไปอีกครับ ถ้าชอบแบบนี้ก็สอบถามเข้ามาได้ครับเรามีรถหลายคันครับช่วงนี้ ก็เผื่อเป็นทางเลือกลูกค้าครับ สำหรับคนที่งบไม่ถึง หรือว่างบจำกัด ก็ ลองสอบถามเข้ามาได้ครับ หกหกสี่ศูนย์ตอนนี้เรามี มีว่างอยู่ หนึ่งสอง สามคันนะครับมีว่างอยู่สามคันนะครับ อ่าเรามีห้าคัน เฉพาะหกหกสี่ศูนย์นะครับมีห้าคัน ติดจองไปแล้วสสองคัน ก็เหลืออีกสามคันครับว่างอยู่ หกหกสี่ศูนย์ตัวนี้ก็ติดจองแล้วครับ อ่า ตัวนี้เช็คระบบให้ครับฟิตเครื่องให้ใหม่ เช็คเกียร์เช็คท้ายให้ใหม่หรือทั้งคันครับตัวนี้ ตอนนี้ก็เหลือเช็คทั้งคันเหมือนกันเป็นหกสี่ศูนย์คาราโร่ครับตัวนั้นเป็นคานิว ก็เดี๋ยวหกหกสี่ศูนย์จะเข้ามาอีก สองคันเป็นคัน คันนิวหนึ่งคันคาราโร่หนึ่งคันครับแล้วก็ตัวนี้ที่คาอยู่อู่ที่ว่างอยู่ก็เป็นคาราโร่เหมือนกัน ครับก็ลูกค้าท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามาได้ครับ ทางเบอร์ติดต่อครับศูนย์ แปด เก้า เจ็ด สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า สี่ สามนะครับ เบอร์โทรนี้ หรือทางเฟซบุ๊กแฟนเพจก็ได้ครับศุภกิจแทรกเตอร์สุรินทร์ครับ ทักเข้ามาได้เลยครับ ประมาณนี้ครับสเปคนี้ก็อยู่ประมาณเจ็ดแสนต้นๆนะครับ ได้รถเต็มร้อยเหมือนกันครับถ้าไม่เน้น สวยงามเท่าไหร่นะคือว่าใช้ได้เหมือนกันครับ ตัวชุดข้อข้างบนก็เก็บให้ เนียนเหมือนเหมือนปกติที่เราทำครับแต่ตัวรถไม่ได้ทำสี ตัวรถไม่ได้ลอกสีไม่ได้ทำสีครับแต่เราจะเก็บ ดูให้ดูดีหน่อยครับเดี๋ยวจะเก็บให้ดูดี แล้วก็ทำสีกระทะล้อให้ ทำสีเวทให้ ครับชุดท่อไอเสียก็ให้อย่างนี้ครับ จะเทอร์โบหรือไม่เทอร์โบเราก็ให้อย่างนี้ หลังคาจะเป็นตัวนี้ครับผ้าใบ ถ้าเป็นหลังคาไฟเบอร์ก็เพิ่มส่วนต่างนะครับเพราะว่าราคาจะแพงกว่าพอสมควรครับ ลูกค้าจะชอบไฟเบอร์มากกว่าผ้าใบครับ แล้วแต่คนชอบครับแล้วอยู่ที่การใช้งานครับ นี่ก็เหลือเก็บรายละเอียดนิดหน่อยครับแล้วก็ฟรีเครื่องไว้เพราะฟิตใหม่ ฟรีเครื่องไว้ overhaul ไว้แล้วก็ overhaul เสร็จแล้วครับแล้วก็ฟรีเครื่อง run เครื่องไว้แล้วก็เดี๋ยวจะไป test ระบบครับ ก็สภาพ พร้อมใช้งานครับแบบนี้ ถ้าไม่เน้นยางใหม่ถ้าไม่เน้นสีตัวรถสวย อ่าฝาครอบอย่างเดียวก็ดูดีแล้วครับ อุปกรณ์หน้าหลังครับราคานี้เจ็ดแสนต้นๆครับ ประมาณนี้ครับถ้าเป็นคันคาราโร่แต่ถ้าเป็นคันนิว ถ้าเป็นคันนิวเก็บสภาพแบบนี้ อ่ายางตามสภาพแบบนี้ จะแพงกว่าตัวนี้นิดนึงครับเพราะนิวมันจะราคาสูงกว่านิดหน่อย ก็อาจจะเจ็ดกว่าเหมือนกันครับแต่จะแพงกว่าเท่าไหร่ก็ว่ากันไปต้องคุยรายละเอียดกันเอาครับอยู่ที่ลูกค้าสนใจแบบไหน ครับจะเอาเป็นเต็มร้อยก็ได้ครับหรือจะเอาแบบนี้ก็ได้ อ่าเต็มร้อยเหมือนกันครับแต่เราไม่ได้เก็บรายละเอียดให้เนียนเหมือนตัวนั้นแต่ว่าพอใช้ได้คือระบบเต็มที่เหมือนเหมือนกันทุกอย่าง อ่าแค่ไม่ได้ลอกสีไม่ได้เอ่อ เก็บแป๊บไม่ได้เก็บอะไรเฉยๆครับก็คือตามสภาพไปก็ ให้เข้าใจกันครับเพราะว่า อยู่ที่ลูกค้าว่าแบบไหนครับ ว่าคันนี้ก็มาสภาพดีครับมาสภาพเดิมมันก็ทำง่ายครับ ตัวรถมาสภาพเดิมๆ ทางร้านเราก็ขายเป็นเงินสดอย่างเดียวนะครับ มีลูกค้าท่านใด บางท่านเนี่ยที่ว่า สนใจรถแต่ไม่มีงบพอที่จะซื้อเงินสดก็สามารถสอบถามขอใบเสนอราคาได้นะครับ ไปผ่าน ทางธกส เข้าทางธกสหรือทางโรงงาน น้ำตาลที่ที่ที่ ที่ทางร้านเคยเจอมานะครับลูกค้าเอาไปเข้า จะซื้อผ่านโรงงานน้ำตาลหรือซื้อผ่านธกสก็ได้ครับมาขอใบเสนอราคาเราไปแล้วก็ทำให้ได้ครับ แต่ไฟแนนซ์ไม่มีรองรับนะครับเพราะว่าเราไม่ใช่ร้านใหญ่เราจะไม่ได้มีไฟแนนซ์ในตัว ต้องหามาเองครับ ก็มีลูกค้าหลายๆท่านถามเข้ามาครับก็เลย ต้องตอบคำถาม เพื่อเป็นทางเลือกครับ ร้านเราไม่ใช่ร้านใหญ่ครับก็อู่เล็กๆก็ไม่มีระบบผ่อนครับต้องขายสดอย่างเดียว ครับเดี๋ยวโอเคครับเดี๋ยวไว้ จะไปทดสอบตัวนี้แล้วก็จะถ่ายคลิปให้ดูครับ ว่าเป็นยังไงการทำงาน โอเคครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ